สวัสดีครับ วันนี้ วันจันทร์นะครับ วันนี้หยุดตีเหง้านะครับผม วันนี้ก็จะมา พาลูกนะครับ พาหลานมา ชมป่าเลี้ยงช้างนะครับ วันนี้ก็ เอาสับปะรดมาให้ช้างนะครับ วันนี้เอามาให้แม่เมยนะครับ หลานน้อยนะครับ ก็สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ช่องบุญเมืองสารงามครับผมวันนี้ก็ มาถ่ายทำวิดีโอเช่นเคยนะครับ เอาสับปะรดมาให้ช้างนะครับ บรรยากาศดีครับ ตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศดีตอนเช้าๆนะครับ สวยเร็วสวย สวยเร็ว หนูน้อยนะครับ อันนี้ควานช้าง ผู้หญิงนะครับ เจ้าของช้างนี่แหละ <laughs> เจ้าของช้างนะครับ เช้าวันจันทร์ครับ อากาศดีมากนะครับวันนี้ สวยครับ สูงมากวันนี้ ก็มีโอกาสมาถ่ายทำนะครับ วันนี้ ไม่ได้ไปตีเหง้าสับปะรดครับ ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมา เอาช้างเองนะครับ มาถ่ายทำเองวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณผู้ติดตาม 1,039 คนนะครับ ขอขอบคุณผู้เม้นมานะครับ ผู้เม้นมาครับ ผู้ให้คำแนะนำมาก็ ขอขอบคุณมาก ผู้ที่ให้กำลังใจทุกวันนะครับ วันนี้อากาศดีครับ ดูวิวนะครับในป่า ดูวิวในป่านะครับ แม่เมยแม่เมย แม่เมยจ๋า แม่เมยจ๋า ผู้หญิงก็เข้าใกล้ได้นะครับนี่ นี่เป็นเจ้าของช้างเขา สวัสดี FC หน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะเลยชูจ้าเลย
สุจ้าเลยสวยเลยสวย
จ้าชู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 จ้า
สวย ฝากช่องด้วยนะครับผมฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามฝาก ซับตะไคร้นะครับ ผู้ติดตามนะก็ มีหลายท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณมาก ไปเอามาอีกเร็วสับปะรดเร็วไปเอามาอีกเร็ว สับปะรด
ต้นนี้
อากาศดีครับ วิวสวยครับที่ช้างไทยทัพยาของเรานะครับ แม่เมยนะครับแม่เมย แม่เมยนี่กินไม่สะบัดเลยนะครับแม่เมยนี่ กินนี่ไม่ยอมสะบัดไม่ยอมอะไรเลย ช้างตัวอื่นนี่ ช้างตัวอื่นถ้า กินสับปะรดก็จะมีการตี ใบนะครับตีใบเพื่อ เอาดินเอาอะไรออกแต่น้ำเมยเนี่ย ไม่ยอมสะบัดนะครับ ไม่ยอมสะบัดเลย กัดแล้วก็กินเลยนะครับ โอ้ฟันเขาดีนะครับ ฟันเขายังดีอยู่ ดูครับดูเขากิน ไม่ยอมตีไม่ยอมอะไรเลยนะครับ ฟันเขาคงดีนะครับ ครับนี่แม่เมย สูงครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับผู้ที่ เป็นห่วงวันนั้นก็แม่เมยก็ได้ไปกินหญ้านะครับ ปล่อยกินหญ้า ประมาณชั่วโมงกว่านะครับ พอตกกลางคืนก็โอ้ยท้องอืดนะครับ ท้องอืด กินหญ้าเยอะเกินก็เลยท้องอืดนะครับ
แม่ไม่
แม่เมยกินไม่สะบัดเลยนะครับ ช้างก็ ไม่ใช่ช้างแสดงเนาะ ช้างของเราก็ทัวร์อย่างเดียวทัวร์แขกอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ช้างแสดงอะไรนะครับ ก็จะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็ขอฝากติดตามนะครับ ฝากติดตาม ให้กำลังใจกันมาเยอะๆนะครับ จะได้มีโฆษณากับเขาบ้างนะครับ นี่ครับแม่เมย ครับ ต่อไปก็ จะไปดูดวงแก้วกันนะครับวันนี้ดวงแก้ว อากาศดีครับท่านผู้ชม ตอนเช้าๆวันจันทร์นะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ไปตีเง่านะครับ เมื่อคืนก็โอ้เสียงร้องลั่นป่าเลย เมื่อคืนนี้ฝนตกครับ ฝนตก
ไหนว่าอีแก้ว
ลินลินนะครับฝนตกลินลิน เอาแก้วสวยเร็ว สวยเร็ว สวย ใส่ปากเลย นี่ดวงแก้วครับดวงแก้ว ดวงแก้วก็เข้าใกล้ได้นะครับ ช้างนิสัยดีทุกตัวครับท่าน เข้าใกล้ได้ ไม่เป็นไร นะครับ
แซ่บ
กินสับปะรด วันนี้ก็จะมา พาผู้ชมมาชม ดวงแก้วกับน้ำเมยนะครับ ส่วนดวงแก้วก็ ทับมาก็ประมาณ6 เดือนนะครับ6 เดือนนี่ก็ยังไม่รู้เรื่องหรอกเนาะ เพราะว่าช้างมีอายุแล้ว ก็คงจะมองไม่ออกนะครับ แต่ขอภาวนานะครับ ก็ ไปทับมาก็อยากจะได้ลูกได้เต้าเขามาเลี้ยงนะครับ มาเลี้ยง เพื่อจะได้ ดูแลนะครับเพื่อจะได้ ดูแลเพื่อจะได้ เสริมสร้างบารมีนะครับ นี่ครับดวงแก้ว ตอนเช้าครับวันจันทร์ครับอากาศดีมาก ตัวนี้กิน ดวงแก้วนี่ ก่อนกินเนี่ยต้องสะบัด ตีหญ้าตีอะไรนะครับแต่น้ำเมยเนี่ย ไม่ตีนะครับ กัดกินเลย ครับ กัดกินเลย นี่ครับดวงแก้ว อากาศดีครับตอนเช้า วิวสวยครับ ก็มีโอกาสก็ขอเชิญนะครับแวะมาทักทายแวะมาเยี่ยมกันได้นะครับ สำหรับ ผมบุญเมืองสารงามนะครับก็ จะให้ความต้อนรับอย่างดีนะครับก็มาเที่ยวกันนะครับ FC ท่านใดอยากมาเยี่ยมมาชม สวนนะครับไม่มีอยู่ที่นี่ที่เดียวนะครับอยู่400ไร่นะครับ ฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นนะครับ วิวสวยครับที่400ไร่นี่วิวสวย400ไร่เนี่ยเขาเรียกว่า ตำนานโป่งครับ ตำนานโป่ง ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ก็ เจ้านาย เจ้าเดียวกันครับได้เปิดอีกที่หนึ่งอยู่ที่ตำนานโป่งนะครับ วิวสวยครับที่ตำนานโป่งนะครับ อยากมา ถ่ายรูปกับช้างนะครับอยากมาถ่ายรูป ดอกไม้สวยๆนะครับวิวสวยๆก็คือขอเชิญนะครับที่ตำนานโป่งนะครับ อยากมากิน อยากมาทานอาหารรสอร่อยนะครับ แกงปักใต้นะครับก็ขอเชิญอยู่ที่ตำนานโป่งนะครับ หลังจากกินอาหารเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะครับวิวสวยๆนะครับ วิวสวยๆแล้วก็มาขี่ช้างนะครับถัดมาก็จะเป็นบริษัทช้างไทยทัพยานะครับ เป็น ที่รับแขกนะครับ ส่วนตำนานโป่งนี่ก็ คงจะเป็น ท่านที่ชอบรับประทานอาหารปากใต้นะครับรสเด็ดนะครับอาหารปากใต้รสเด็ดนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปกับช้างถ่ายรูปกับม้านะครับ หรือท่านอยากจะ ขี่รถนะครับขับรถเล่นนะครับก็มี นะครับ ก็ขอเชิญนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ท่านผู้มีโอกาสนะครับวันนี้วันหยุดยาว ก็ขอเชิญมาเที่ยว ถ้าจะมาหา พ่อควานบุญเมืองสารงามก็กรุณาโทรหน่อยเด้อนะครับ โทรมาหาหน่อยนะครับจะได้ต้อนรับท่านนะครับ FC ทุกท่าน ตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม 1,039 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอขอบคุณมาก ที่ติดตามเราที่ให้กำลังใจเรานะครับก็ขอขอบคุณมากๆ แวะเวียนกันมาเด้อครับท่านผู้ชมท่าน FC นะครับแวะเวียนกันมา เที่ยวบ้างนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปตีเง่าครับหยุดวันจันทร์นะครับ ก็ขอเชิญนะครับ ที่ช้างไทยทัพยานะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับก็ ขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้นะครับก็ บางครั้งก็ไม่ได้มาถ่ายทำก็ให้ลูกเขยนะครับ ลูกเขยถ่ายทำเมื่อวาน วันนี้มีโอกาสวันจันทร์ ก็เลยมาถ่ายทำนะครับให้ท่านผู้ชม ได้มาชมช้างน้ำเมยกันนะครับ อากาศดีครับ เสียงนกเสียง กระแตเสียงกระรอกครับยังมีอยู่ครับในนี้ อยู่ในป่าเนี่ย ป่าก็ใหญ่ครับประมาณสัก100 กว่าไร่นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมนะครับสวยเร็วสวย สวย ได้แค่นี้แหละครับ ขอขอบคุณมากครับผมนะครับก็อย่าลืมสับกดตะไคร้นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อให้กำลังใจพ่อควานต่อไป ก็ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ